สวัสดีค่ะ ปริชาตินะคะ ปริชาติจากช่องสาวไทยในนอร์เวย์นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องบอกทุกคนก่อนว่าเราเป็นคลิปวิดีโอของเมียฝรั่งที่ไม่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการเมืองเลย เพราะเราไม่มีความรู้เรื่องการเมือง ใครจะเป็นนายก ใครจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่เราก็ต้องออกไปทำงานเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เราอยากจะพูดคือเรื่องขายชาติ เราไม่เข้าใจว่าคนคิดที่จะขายชาตินะเขาคิดอะไรอยู่ในหัว เขาเอาเงินมากมายขนาดนั้นไปทำอะไร ได้เงินมาแล้วเราจะเอาไปใช้ที่ไหนก็ในเมื่อเราขายชาติเราทิ้งไปแล้ว เราไม่มีที่ซุกหัวนอน เราจะไปใช้เงินอย่างมีความสุขได้อย่างไร แล้วการที่เราเป็นคนขายชาติเนี่ย ต่างชาติหรือเพื่อนบ้านเนี่ยเขาก็จะมองว่าเราเป็นคนแบบไหน ขนาดชาติของมึงมึงยังอยากขายทิ้งอ่ะ มึงเป็นบุคคลที่ไม่น่าไว้วางใจ เดี๋ยวต่อไปมึงก็ต้องมากัดกู มึงก็ต้องลอบกัดกู ขนาดชาติบ้านเมืองและพลเมืองของมึงมึงยังไม่รักเลย ใครเขาจะอยากไว้ใจ มีเงิน มีผลประโยชน์เขาก็ให้อยู่เป็นชั่วครั้งชั่วคราว พอหมดประโยชน์หมดเงินก็เป็นเหมือนหมาตัวหนึ่งที่ไม่มีบ้านอยู่ ทำอย่างนั้นไปเพื่ออะไร นะคะ <coughs> และเราเข้าใจทุกคนว่าทุกคนอยากรวย คนไทยทุกคนเนี่ยหลงเชื่อ กับคนที่บอกว่าจะทำให้เรากลายเป็นคนรวยแล้วมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ตรงนี้เราเข้าใจ แต่เราจะอธิบายแบบนี้นะ เราเนี่ยอยู่ประเทศนอร์เวย์ 22 ปี แฟนเราก็เป็นคนประเทศนอร์เวย์ทั้งขี้ทั้งเยี่ยว แฟนเราไม่ได้เป็นคนจนและไม่ได้เป็นคนรวย เขาทำงานช่างไฟและต้องทำงานอย่างหนัก เขาก็ไม่พูดว่าตัวเองรวยเลย กินก็ประหยัด ใช้ก็ประหยัด มันไม่รวยทำไมไม่รวย เพราะว่าเราจะต้องเสียภาษีโดยถูกต้องตามกฎหมายให้กับรัฐบาลประเทศนอร์เวย์ ทำงานถูกกฎหมายเสียภาษี คือทำให้คนประเทศนอร์เวย์ไม่รวย แต่ไม่จนแล้วมีเงินเกษียณกิน เงินเกษียณมาจากไหน มันมาจากการที่เราเสียภาษีโดยถูกต้องตามกฎหมาย แฟนเราทำงานเยอะก็ไม่ได้ ทำงานเยอะก็ต้องเสียภาษีเยอะ แล้วร่างกายก็เสื่อมโทรมเพราะเราทำงานเยอะเกินกำลัง มันจะตายก่อนได้เงินเกษียณ ทุกคนประเทศนอร์เวย์จะทำงานแค่ 100% จะไม่ทำไปมากกว่านั้น บางคนร่างกายไม่ไหวเขาทำแค่ 50-70 ก็พอ ที่เหลือเขาก็จ่ายกินใช้ประหยัดมันพออยู่แล้ว คนประเทศนอร์เวย์เขาไม่ได้โอ้โหอู้ฟู่มั่งคั่ง มีบ้าน3หลัง มีรถ10คัน คุณมีนะคุณไม่มีใครกล้ามีขนาดนั้น คุณลองมีสิ รัฐบาลประเทศนอร์เวย์เขาจะจ้องจับคุณแล้วคุณจะต้องจ่ายภาษี ขนาดมีโรงรถอยู่บนผืนแผ่นดินของตัวเราเองเนี่ย โรงรถยังจะต้องเสียภาษีเท่ากับเสียภาษีบ้าน คุณดูแลไม่ไหวหรอกคุณมีรถ10 คันเนี่ยบ้านเนี่ยประเทศนอร์เวย์เนี่ยเขามีกันคนละหลังเล็กๆเท่านั้นเพราะเขาประหยัดค่าน้ำค่าไฟค่าภาษีต้องซ่อมแซมบำรุงทุกอย่าง รถก็เหมือนกันประเทศนอร์เวย์เนี่ยเขาจะเอารถที่ใช้งานแล้วก็ปีนเขาเป็นรถ four wheel เพราะประเทศนอร์เวย์มันเป็นภูเขา ไม่มีใครเขามีรถ10 คันหรอกมีรถคันเดียวก็ซ่อมไม่ไหวแล้วประเทศนอร์เวย์เนี่ย เราอยู่ต่างประเทศเนี่ย ไม่มีใครพูดคำว่ารวยมีแต่เหนื่อยกับภาษีเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศที่เขาเจริญแล้วหลายๆประเทศเนี่ย มันเหนื่อยเราอย่าไปหลงเชื่อคนที่จะมาทำให้เรารวย กลายเป็นคนขายชาติทิ้งชาติทิ้งแผ่นดิน ทีนี้พอเราโลภมากเราอยากรวยแล้วเรากลายเป็นคนขายชาติแล้วทีนี้ทำยังไง เราก็ไม่มีที่ซุกหัวนอนปัดคนไทยรับได้ไหมล่ะต้องตกเป็นทาสเขมรตั้งแต่เล็กจนโตจนหัวงอกเราไม่เคยเป็นทาสใครเลยแล้วมาวันนี้เราจะต้องขายชาติ ไม่มีที่ซุกหัวนอนน่ะคนไทยรับได้หรอ เราเองเราก็รับไม่ได้ เราทำงานต่างประเทศเนี่ยเราเหนื่อยๆมาเราก็อยากมีบ้านให้กลับ แล้วเราได้เงินเยอะๆมาเราอยากจะไปพักผ่อนที่ประเทศไทยเอาตายห่ามึงขายชาติมึงขายบ้านทิ้งไปแล้วกูจะไปอยู่ที่ไหนล่ะปริชาติก็ไม่มีบ้านให้กลับแล้วทีนี้ว้าวุ่นเลยและสุดท้ายของคลิปเรานะคะ ไม่รักชาติก็ไม่เป็นไรแต่อย่าขายชาติ ประเทศไทยเนี่ยไม่มีคำว่าจนเพราะในน้ำมีปลาในนามีข้าว เราไม่รวยแต่เรามีที่ซุกหัวนอนมีบ้านให้กลับดีกว่าเราจะต้องตกไปเป็นทาสเขมร เราพูดในฐานะที่เราอยู่ต่างประเทศเรารู้ดีว่าคำว่ารวยมันไม่มีหรอก ต่างประเทศประเทศที่เจริญแล้วที่เราอยู่ทุกวันนี้คืออะไร คือคุณจะต้องทำงานอย่างหนักแล้วซื่อสัตย์เสียเงินจ่ายภาษี แล้วเขามีการคอร์รัปชันที่น้อยมากเขาถึงเจริญนะคะ และ ที่สำคัญที่สุดเลยคือต้องทำงาน ต้องเสียภาษีเราถึงจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีไม่มีอะไรได้มาฟรีไม่มีอะไรได้มา เปล่าๆเราต้องแลกนะคะประเทศไทยเนี่ยนะเป็นประเทศที่มีทุกอย่าง อิสระเสรี ยังไงยังไงเราอย่าพยายามเป็นคนขายชาติเรามีชาติบ้านเมืองเรารักษาไว้เรื่องต่อไป เราจะพูดเรื่อง ที่คนเขมรเนี่ยเขาไปเชิญท่านทูต9 คนเนี่ยมาดูหลุมระเบิด ที่อ้างว่าไทยเนี่ยเป็นคนโจมตี เราก็เลยเอาวิดีโออันนั้นน่ะไปให้แฟนเราดู แฟนเราเขาก็เคยเป็นทหารนะเหมือนกับเต่าสมชายเหมือนกับสอนรามอะไรเงี้ยเป็นทหารอย่างนั้นน่ะ และประเทศนอร์เวย์เนี่ยเขาเคยเป็นประเทศที่มีสงคราม เขาก็ย่อมรู้ว่ามันหลุมที่มันเป็นระเบิดจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วแฟนเราเขาถามเราว่าไปชาติเธอพูดเล่นหรือเปล่าเราบอกเราไม่ได้พูดเล่นอันนี้เรื่องจริงมันข่าวเขาออกเนี่ย เธอดูสิท่านทูตแคนาดาน่ะ แฟนเราหัวเราะ แฟนเราถามว่าไปชาติ เขาเป็นคนที่มีจิตปกติหรือเปล่าประเทศเขมรน่ะ ทูตทหารเนี่ยเขาย่อมรู้ว่าหลุมที่มันเป็นระเบิดจริงๆเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงมันจะอยู่ในสภาพไหน แล้วเธอดูหน้าทูตแคนาดาสิทำไมเขาเป็นอย่างนั้นล่ะเขาจะเชื่อไหมล่ะ เหมือนกับว่าขุดหลุมแล้วก็เอาระเบิดไปวาง แล้วโอ่งน่ะแฟนเราเขาก็พูดถึงเรื่องโอ่งด้วยนะปริชาติแล้วโอ่งไม่แตกเหรอก็นี่ไงคนไทยทั้งประเทศเนี่ยเขาก็พูดว่าโอ่งอะมันขายที่ไหนคนไทยก็อยากจะไปซื้อเพราะว่าระเบิดมันยังไม่แตกเลย แฟนเราพูดถึงขั้นที่ว่าการที่เราไปเชิญท่านทูตทหารมาเนี่ยเขาย่อมเป็นคนที่มีความรู้เรื่องนี้และเขาวินิจฉัยได้ถูกต้อง แต่เนี่ยเด็กอนุบาลยังไม่เชื่อเลยว่ามันเป็นระเบิดและระเบิดอะไรมันจะเก่าขนาดนี้ไม่ใช่ประเทศไทยใช้ F16 เหรอแล้วก็บอกว่าใช่แล้วนี่มัน F16 เหรอจักแล้วไม่รู้แล้วสนิมขึ้นเก่าขนาดนั้น แล้ว ทีนี้มันเป็นยังไง คือถ้าเรามาทำเรื่องแบบนี้แล้วเนี่ยหมายความว่าประเทศเขมรเนี่ยเขาขายตัวเอง มันขาดความน่าเชื่อถือไม่มีใครเขามาเชื่อถือหรอกแล้วทูตทั้งหลายที่มาเนี่ยมาให้เสียค่าตั๋วเครื่องบินได้อะไรบ้างจากการกระทำของเขมรไม่ได้อะไรเลย บางคนเขาก็หัวเราะด้วยบางคนก็ทำหน้างงว่ามึงมาทำอะไรวัดซับมาทำอะไรกันอยู่นี่ แล้วเขาก็ต้องฟังเขมรโกหกให้จบให้เสร็จเพราะว่าเขามาแล้วเขาก็ต้องฟัง ฟังตรงไหนมันก็ไม่มีความจริงขนาดแฟนเราเองนี่ไม่ได้เป็นทหารโดยอาชีพเคยแค่เป็นทหารเกณฑ์นี่เขายังไม่เชื่อเลยว่า นั่นมันเป็นฝีมือของประเทศไทยที่เอาไประเบิดประเทศเขมรเนี่ยเพราะมันไม่มีข้อมูลตรงไหนที่สมจริงเลยอะ แถมแฟนเราก็ยังหัวเราะอีกต่างหากเขาบอกว่าทำอะไรเหมือนคนไม่มีสติสัมปชัญญะเหมือนคนพิการทางด้านสมองแฟนเราเขาพูดแบบนี้ มันเป็นอะไรที่ตลกมากสำหรับเราน่ะต่อไป เราคุยกับแฟนเราเรื่องทหารเนี่ยเขาเอารั้วลวดหนามเนี่ยขึงเพื่อที่จะกั้นเขตแดนกับเขมร อันนี้เป็นความคิดแฟนเรานะแฟนเราเขาบอกว่าสงสารทหารไทยเห็นใจเขาเนาะ เพราะว่าถ้าไอ้รั้วลวดหนามเดี๋ยวมันก็มาตัดอีก เดี๋ยวก่อนนะก็คือว่าเดี๋ยวเก็บหูฟังก่อนมีรั้วลวดหนามเดี๋ยวมาตัด ทำไมไม่สร้างกำแพงน่ะเหมือนเป็นกำแพงเมืองจีนไปเลยปาริชาติ แล้วก็มีกล้องโทรทัศน์วงจรปิด360 องศาให้มันทั่วไปเลยแล้วก็เอาจอมอนิเตอร์ใหญ่ๆเนี่ยมาให้ทหารเนี่ยเขานั่งส่องคนไหนเข้าเวรก็ส่องก็มองมีตรงไหนอะไรแบบไหนทำกำแพงแบบนี้ แล้วก็พร้อมรบเราพร้อมรบมีปืนถ้ามันมาก็ยิงมันเลยไอ้เขมรอย่าไปใจดีกับมันหลายมันใจดีแล้วถ้าเธอใจดีแล้วเนี่ยมันมองไม่เห็นหัวเธอ มันมองไม่เห็นหัวประเทศเธอหรอกเอาแบบนี้ไปเลย และที่สำคัญนะปริชาติมันดีด้วยสำหรับประเทศเธอ กั้นกำแพงให้มันสูงเหมือนกำแพงเมืองจีนนะให้เวลามันยืนอยู่ข้างล่างเนี่ยมันแหงนมองเนี่ยมันแหงนมองเหมือนหมาแหงนมองเครื่องบินเนี่ย แล้วมันดีสำหรับกับคนชายแดนแล้วถามว่าดียังไงเอ้า ถ้าทำกำแพงแบบนั้นนะเธอก็ทำให้มันสวยๆเลยแล้วเธอก็เปิดให้นักท่องเที่ยวเขามาชมกำแพงเมืองไทย คนตรงนั้นก็จะได้ทำมาหากินได้ด้วยแล้วพวกเธอก็อยากจะมาเที่ยวมาดูฉันก็จะไปดูบ้างสร้างกำแพงให้มันเป็นแบบนั้นเลยแล้วมันจะได้กั้นเลยไม่ต้องมาเห็นกันไม่ต้องมาได้ยินเสียงกันไม่ต้องมาได้กลิ่นกัน นะทหารก็จะได้ไม่ต้องเหนื่อยแฟนเราก็ถามเรื่องงบประมาณประเทศไทยประเทศไทยเขามีงบประมาณไหมเราบอกโอ้ยประเทศไทยถ้าจะสร้างกำแพงนะงบประมาณเหลือเฟือประชาชนก็จะช่วยบริจาคด้วยประชาชนเราเนี่ยมีกันตั้ง 70-80 ล้านคน เงินน่ะมันมี ปริชาติทำไมเขาไม่ทำล่ะไม่รู้ก็อยากจะให้ทำเนี่ยเราก็อยากจะให้ทำเหมือนกันเอาแบบที่แฟนเราว่านี่แหละทหารจะได้ไม่ต้องเหนื่อยสุดท้ายนะคะเราก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้และเราก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มากด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เรานะคะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ